เวทีโลกสั่นสะเทือนครับไทยลุกขึ้นชี้ชัดนะครับว่าประเทศกัมพูชาละเมิดกติกาสากลทุกข้อเลยครับและยังล้ำเส้นอธิปไตยไทยอย่างโจ่งแจ้งพรุ่งนี้ครับคณะทูตจากนานาชาติลงพื้นที่ชายแดนดูของจริงครับโดยรัฐบาลไทยนะครับก็ย้ำจุดยืนต่อที่ประชุมระดับโลกระบุชัดเลยนะครับว่ากัมพูชาฝ่าฝืนสนธิสัญญาและข้อตกลงหยุดยิงซ้ำซากครับล่าสุดเนี่ยยังได้วางกับระเบิดใหม่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทำให้ทหารไทยบาดเจ็บอีกครับทั้งที่เพิ่งตกลงหยุดยิงไม่ถึงสัปดาห์ครับทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็เชิญคณะทูตกว่า 40 ประเทศพร้อมกับองค์กรระหว่างประเทศครับลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในวันพรุ่งนี้ครับเพื่อที่จะสังเกตการหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดและเห็นผลกระทบต่อชุมชนที่ถูกโจมตีด้วยอาวุธหนักครับซึ่งรัฐบาลไทยนะครับก็ประกาศประณามการกระทำนี้ว่าเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมร้ายแรงและเรียกร้องให้ประชาคมโลกครับบังคับให้กัมพูชาหยุดทันทีครับ